มาดูการจัดการเข่าเสื่อมนะครับ เข่าเสื่อม เข่าโก่ง เข่าติด เข่า ปวดเข่าพวกเนี้ยนะนะอันนี้เป็นเข่าข้าง ข้างซ้ายนะ เราก็เช็คเข่าดูก่อนนะครับ เช็คเช็คปัญหาอยู่ที่ตัวตัว สะบ้าหัวเข่านะ เราเช็ค เนี่ยนี่นี่สะบ้านะฝึกฝึกการเช็คดูนี่จับดูนี่โอ้สะบ้าติดเจ็บด้วยนะเนี่ย นะ นะเราก็ขยับสะบ้าอย่างนี้นะครับอืมอืมขยับ นี่ นี่นะขยับได้แล้วเนี่ย จากด้านด้านด้าน อ่าด้านนอกไปด้านในนะ อ่าเนี่ย ปล่อยนะประมาณสิบครั้ง นะเช็คนี้นะฮะ นะเช็คเข้าไปในกดเข้าไปในนะเสร็จแล้วเราก็เอา หัวเข่าเราเนี่ยซ้อนอย่างนี้เปิดนี่ทำเหมือนเดิมอีกนะเช็คสบายเนี่ยเช็คสบาย อย่างนี้นะครับอืม อย่างนี้นะนี่ นะลองขยับดูนะคราวนี้พอขยับเสร็จแล้วเราก็คลาย ตัวสะบ้าคลายคลายกล้ามเนื้อก่อน นะครับคลายตรงกล้ามเนื้อไอ้กลุ่มของ ไอ ที บี เนี่ย นะตั้นขาขาขาส่วนบนเนี่ย นะครับคลายมากๆ นะอันนี้ก็เหมือนกันคลายตรงนี้ หน้าแข้งเนี่ยเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นกระดูกกระดูกข้างหน้าแข้งนะกดเนี่ยสะดุ้งเลยนะเนี่ย เนี่ยกดสะดุ้งเลยเนี่ย นี่นะ นะครับสลับไปสลับมาจนกว่ามันจะคลาย นะคลายแล้วก็ลองเช็คดูนี่ เช็คดูตัวสะบ้าหัวเข่าใหม่ทีหนึ่ง นะครับนี่ เนี่ยหมุนได้ได้นะอืม เหมือนง่ายนะ จากด้านนอกไปด้านในนะครับ นะ อ่าเสร็จแล้วเราก็วางไว้อ้อมมาฝั่งหนึ่ง เราก็อ้อมมาฝั่งฝั่งหนึ่งเรา นะมาฝั่งก็ทำจากด้านด้านในไปด้านนอกเหมือนเดิมนะอย่างนี้นะ อะไรนะครับนะเหมือนเดิมเนี่ยผลักไปเลย สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะผลักกันเหมือนเดิม เนี่ย แต่เน้นจากด้านในนะมันติดแล้วก็ผลักไปหนึ่งสองสามสี่ผลักสะบ้านะผลักขอบสะบ้า อย่างนี้นะ ครับอย่างนี้นะครับ อืม จนกว่ามันจะคลายนะเจ็บนะเนี่ยเนี่ยคลายนะ เจ็บมากนะ อ่ะเสร็จแล้วเราก็ให้ค่อยนอนคว่ำ นอน นอนคว่ำดูเราก็เช็ค นะเช็ค เช็คเข่าดูเข่างอได้ไหมงอ ค่อยๆงอเข่าดิ งอไปมันตึงแล้วเนี่ยงอไม่ได้เราก็ผ่อนงอ อืมนะงอมากๆงอ งอเข้าไป งอนะคลายคลายหลังด้วยก็ได้นะครับ ให้งออย่าให้สุดนะอย่าทำให้สุดแต่จงทำให้สุด คืออย่าทำให้สุดแปลว่าเราไปทำทีละสุดไม่ได้ตรงทำให้สุดค่อยๆให้สุดถ้าสุดได้ก็ดีไม่สุดก็ไม่เป็นไร นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเบาๆนะครับมือจับเหนือไอ้ใต้ตะตุ่มนะ นะครับ ค่อยๆนะ เราก็คลายกล้ามเนื้อ กลุ่มต้นขา คลายว่า คลายข้างแขนนี่ คลาย คลายมากๆนะเราก็ลอง ยืดอย่างนี้ บิดอย่างนี้ อย่างนี้ นะ โยกนิดเดียวพอเราจะโยกไปชนชนก้นไม่ได้เพราะมันตึงมาก นิดเดียว นะครับเราก็ค่อยๆคลายใหม่ เช็คดู อืม เนี่ยไม่ได้มากขึ้นแล้ว นะ อ่านะ เสร็จแล้วเราก็ให้คนไข้นอนตะแคงหันหน้าไปด้านนู้น หันหลังให้เรานะก็เป็นขา นี่นะครับงอขานี้ไปนะเราก็งอขานี้ ประมาณสัก อ่า สี่ห้า นะปลายเท้าหล่นข้างเตียงล็อกปลายเท้าไว้นะขึ้นล็อกกดมุมมุมของตัวตัวด้านในเนี่ย ขอบกดอ่าผิวกระดูก เส้นกระดูกด้านในนะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า นะกดอย่างนี้นะครับนี่นะถ้าตอนเจ็บมากก็ค่อยๆกดลงไป นะกดอย่างนี้นะ นะเราก็ไล่ลงไปอันนี้จะเป็นแนวแนว กระดูกเลยเนี่ยนะกดไปเลยนะครับ กดต่อมืออย่างเงี้ยนะเนี่ยมันแข็งมากมันเจ็บมากนะเนี่ย เจ็บมากนะครับเนี่ยกดบ่อย ประมาณสักสามครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างเงี้ย สองสามสี่ห้านะกดไล่ไปเลยนะครับ นะเนี่ยจนถึงตะตุ่มเนี่ย นะกดไล่ขึ้นอย่างเงี้ย เจ็บมากนะอย่าแรงนะครับ นะอาจารย์ทำเบาๆแต่แรงมากนะจะบอกให้เนี่ย เนี่ยกดขึ้นกดลงตรงนี้มันแข็งมากก็กดไป นะตรงนี้แก้แก้ปัญหาของ อ่าพวกที่เป็นรองช้ำด้วยก็ได้นะครับรองช้ำต้องเน้นเส้นนี้นะครับนี่ นะเนี่ยกดเข่าลงมาถึงส้นเท้านะ นะจนนิ่มแล้วนะเนี่ยเนี่ยนิ่มคลาย นะ นะจนถึงเนี่ยถ้ารองช้ำก็มากดตัวนี้ หน่อยนะคลาย นะคลายคลายนิ่มนะเราก็นอนหงาย นอนหงายเราก็ไปเช็คดูทีนึงว่า เป็นยังไงบ้าง นอนหงายเราก็มาเช็คตัวตัวสะบ้าของเขา เอามือสอดใต้นี่หน่อยหนึ่งนะงอขึ้นมาอย่างนี้ จับจับขอบนี่ขอบล่าง นะลองขยับดูขยับสะบ้าของเขาขึ้นสินะมันเริ่มขยับได้แล้ว นะอย่างเงี้ยขยับขึ้น ดัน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 ด้วยการงอด้วยมือเราดันนะนะนี่ดันขอบตรงขอบล่างของสะบ้าหัวเข่า นะ ส่วนตรงตรงตรงเนี้ยเป็นถุงน้ำเนี่ยจับไว้เฉยๆนะกดเบาๆนะมันจะเจ็บมากเนี่ยถุงน้ำเนี่ยกดอย่างนี้นะ เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะกดอย่างนี้ก็นะครับ กดปล่อยกดปล่อยนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไม่ต้องยกก็ได้มันเจ็บหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ นะครับตรงถุงน้ำนะกดจนกว่ามันจะหายเจ็บแล้วก็ตรงเนี้ยตรงเอ็น เอ็น เอ็นสะบ้าหัวเข่าก็กดลงไปเลยหนึ่งจะเจ็บเหมือนกัน อย่ากด แรงนะแต่กดบ่อยๆ จนกว่ามันจะหายเจ็บเพราะมันจะคลายอักเสบไป กดปล่อยกดปล่อยนะ นะเราก็ลองเช็คดู นะเช็คดูนี่ดีแล้ว นะพอดีแล้วเราก็ ลองดัด สามท่าเหมือนกันนะยืดยืดน่อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ นะครับยืดเบาๆ นะแล้วก็ดัดตรงนี้ นะครับยืดเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบยืดบ่อยๆ นะครับ แล้วก็ลองยืด ยืดนี่ดู นะเอาขาขึ้นมากันไว้ก็ได้นะจับสะบ้าหัวเข่านี่ สะบ้าหัวเข่าล็อกเข้ามาข้างในนะบิดบิด บิดปลายเท้านะ ยืด ยืดน่อง อย่างนี้นะครับ ทีละสิบนะ ยืดอย่างเงี้ยสิบครั้ง จะตึงน่องมากเลยนะเนี่ยคราวนี้เราก็ลองมาดูซิว่ามันจะหลุดไหมถ้าดึงแล้วหลุดก็จะดีเลยครับ จับอย่างนี้นะครับ ตั้งไว้วางไว้ที่หน้าแข้งเรา มือเราจับที่ปุ่มกระดูกตัวนี้นาวิคูล่าเนี่ย นะ อันนี้จับที่ปลาย นะ ดึงมานะดึงแล้วก็กดลงไปอย่างนี้ ที่สองดึงที่ ดึงแล้วก็หมุน เขายังติดอยู่นะมันยังไม่หลุด นะไม่หลุดก็ไม่หลุดนะครับไม่ไม่ใช่ว่าต้องดึงให้หลุดนะแต่ทำให้มันบ่อยๆนะดึงอย่างนี้นะ ดึงนะครับไม่ใช่ถีบอันนี้ยันไว้เฉยๆนะดึงออกมานะอย่าอย่าถีบนะถ้าเป็นหมอนวดจะถีบอันนี้เราจะดึงเลย หมุนอย่างเงี้ย นะแล้วก็หมุนข้อเท้า นะครับนะ ถ้ามันเจ็บมากนะเจ็บตรงนี้มากเราก็จับท่านี้เลยแล้วก็กดอย่างนี้เลยเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า เจ็ดแปดเก้าสิบกดเนี่ยสักประมาณ หลายรอบหน่อยจนกว่ามันจะไม่เจ็บนะมันจะเจ็บเข้าไปในเข่าเลยเนี่ย นะถุงน้ำเนี่ยกดได้นะครับนะ เดี๋ยว อืมเนี่ย สลับไปสลับมา แล้วมันจะหายเจ็บเลยนะ ถุงน้ำมีสี่ถุงนะหนึ่งสองสามสี่ก็กดได้ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นสองถุงนี้อักเสบมากกว่า นะไปลองทำดูนะครับการปวดเข่า นะแก้ได้นะโอเค